ขอกราบนอบน้อมองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบขอโอกาสภันเตทุกรูปครับ เจริญธรรมญาติโยมผู้ใฝ่ในธรรมทุกคน วันเสาร์วันนี้ก็ถือเป็นวันระลึกถึงบรรพชนด้วย คุณตาห่วง อาตมาระลึกได้นะ ตอนนั้นยังไม่มาอยู่สีมาหรอกนะ แต่ว่าเคยมาช่วย ตอนนั้นมาช่วยดำนานั่งเนาะ ก็เลยได้มา ได้เห็นได้สัมผัสตาห่วงบ้างเนาะ โอ้โห เป็นผู้อายุยาวที่กระตือรือร้นมีไฟแรงดีมากเลย ถ้าที่อาตมามาเห็นเนาะ บริจาคที่ให้ส่วนกลาง ทำยังไงเนาะ เราจะมีจิตใจเหมือนกับผู้อายุยาวหลายๆ คนเนี่ยเนาะ เนี่ย ใจไม่ได้นึกถึงตัวเองแล้วเนาะ แต่พวกเรานี่อายุยังไม่มาก มันยังนึกถึงตัวเองอยู่เยอะเนาะ ใช่ไหม นึกถึงตัวเอง นึกถึงครอบครัวของเรา นึกถึงลูกของเรา นึกถึงพี่ถึงน้องของเรา เฉพาะครอบครัวนะ ใจของเรามันอย่างนี้เยอะนะ นึกได้เลย อาตมาตอนเด็กๆ จะเรียนหนังสือเนี่ยนะ เราจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ อยากจะเรียนแล้วอยากจะได้อย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็จะได้ช่วยพี่ช่วยน้อง ช่วยพ่อช่วยแม่เราเนี่ย สูงสุดเราก็อยู่แค่นี้เองอะนะ ขนาดโรงเรียนเนี่ยพยายามที่จะพูดให้นึกถึงชาตินะ นึกถึงประเทศชาติ นึกถึงศาสนา นึกถึงพระมหากษัตริย์นะ เขาใส่หัวเรามาตลอดเลยเนี่ยนะ แต่เราก็ใจจริงๆ ของเราก็อยู่แค่เนี้ย อยู่แค่ครอบครัวของเรานั่นแหละนะ เนี่ยไม่รู้คนอื่นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ของอาตมาอยู่แค่นั้นอะ <laughs> เนี่ย เห็นตาห่วง ตาห่วง โอ้ นึกถึงส่วนกลาง ส่วนรวมนะ คนที่มีบุญมีบารมีสะสมบุญสะสมบารมีมาเยอะนะ จะมีวิสัยทัศน์ที่มองการไกลนะ แล้วจะเห็นส่วนรวมส่วนกลางเนี่ย มีความสำคัญนะ ซึ่งระบบสาธารณโภคีของเราที่พ่อท่านพาเราทำอยู่เนี่ย ก็ฝึกให้เราไปในทิศทางนี้แหละนะ เด็กนักเรียนที่มาอยู่กับเราก็ฝึกให้ไปในทิศทางนี้นะ จะได้ไม่ได้ก็ส่วนตัว ส่วนตัวของแต่ละคนนะ แต่พ่อท่านก็พาเราไปในทิศทางนี้ แต่เห็นแล้วว่ามีคนได้นะ มีคนได้ จนเป็นพุทธสถานขึ้นมา แล้วก็มีหลายพุทธสถาน ถึงขั้นตั้งโรงเรียนได้ ถึงขั้นมั่นคงได้ ทำงานเสียสละได้แบบ 100% ทำได้ถึงขั้นนั้น เป็นตัวอย่างให้กับสังคมได้ ซึ่งทุกวันนี้จะเห็นนะสังคมเขาก็ตามอย่างเยอะนะ เท่าที่เราเห็นนะตอนนี้ยิ่งตอนนี้นะโอ้การช่วยเหลือคนยากคนจนช่วยเหลือคนที่จำเป็นเรื่องอาหารเรื่องที่อยู่เรื่องสารพัดเรื่องเลยเนาะคนไทยเนี่ยเห็นเลยมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แต่ก่อนจะมานึกไม่ออกเลยนะยิ่งฟังเทศน์พ่อท่านทุกวันนี้ถ้าใครตามฟังพ่อท่านเทศนะรู้สึกว่าโพธิสัตว์จะมากขึ้นเรื่อยๆนะรู้สึกไหม <laughs> โพธิสัตว์มากขึ้นแต่ก่อนพ่อท่านพูดเนี่ยประเทศไทยมันจะไปได้ไงเราดูมันก็ยังดูสิคนไทยก็เลือกนักการเมืองแบบนี้นักการเมืองมันก็ไปโกงกินอย่างเงี้ยนะจำนำข้าวอย่างเดียวนะเป็นหนี้ตั้ง600,000 ล้านนี้นะเป็นหนี้สัก100 ล้าน1,000 ล้านนี่ยังเข้าใจได้600,000 ล้านนะนึกออกไหม600,000 ล้านอ่ะป่านนี้คนไทยก็ยังไม่รู้ตัวก็ยังจะเลือกก็ยังจะให้แลนสไลด์อยู่เลยอ่ะยังจะเอาเขามาโกงต่อหรือเปล่าไม่รู้เราก็นึกไม่ออกอย่างนี้นะทำไมแล้วเขาก็อะไรทำโพลมาใช่ไหมคนเลือกลุงตู่ก็เฉพาะ50 ปีขึ้นไปแค่นั้นแหละนะต่ำลงมาเนี่ยคือเด็กรุ่นใหม่ที่อายุต่ำ50เนี่ยมันจะเลือกแลนสไลด์กันทั้งนั้นเลยอ่ะทำไมคนรุ่นใหม่มันน่าจะฉลาดขึ้นแต่ทำไมมันไม่ฉลาดเนี่ยเห็นเลยว่าจิตที่ไม่ลดกิเลสเนี่ยมันจะกู้ประเทศชาติไม่ได้เหมือนพวกเราเหมือนกันนะถ้าเราไม่ลดกิเลสกู้ประเทศชาติไม่ได้นะแล้วพวกเราเนี่ยถึงมีไม่มากนะถึงมันน้อยลงน้อยลงแต่มันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นใครก็ตามอ่ะถ้าไม่มองดูตัวเองนะอย่างวันนี้ยกตัวอย่างวันนี้ที่พูดถึงเนี่ยเรื่องนี้ก็จะยกตัวอย่างให้พวกเราฟังว่าตาห่วงเนี่ยเป็นคนแบบนี้คิดถึงส่วนกลางแล้วทำไมตั้ง10 กว่าปีที่มันเตพูดเนี่ยทำไมพวกเรายังระลึกถึงอยู่อ่ะนะ ยังระลึกถึง ลูกหลานก็ยังระลึกถึงพวกเรา ไม่ใช่ลูกหลานแท้ๆเป็นญาติธรรมก็ยังระลึกถึงตาห่วงอยู่ นั้นความดีเนี่ย มันยาวไกลนะยาวนานแล้วมันข้ามภพข้ามชาติ เพราะฉะนั้น อยากจะให้พวกเราดูตรงนี้นะ บรรพบุรุษบรรพชนของเราเนี่ยจะเป็นพ่อเป็นแม่ของเรา อายุมากๆเนี่ยแต่มาว่า ประสบการณ์ที่ท่านผ่านมานะสิ่งที่ท่านได้ ผ่านมาแต่มาว่าเห็นแก่ตัวเยอะ แต่พอท่านอายุมากขึ้นแล้วท่านรู้ว่าความจริงเป็นแบบไหนอ่ะ ท่านก็พยายามจะบอกจะสอนพวกเราทำให้ดูพวกนี้นะ มันเป็นสิ่งที่ คนรุ่นใหม่น่าจะฉลาดคิดได้เร็ว ว่า เราจะรอให้แก่ ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยเขาสอนกันอย่างนี้ใช่ไหมแก่แล้วค่อยเข้าวัดใช่ไหม ก็พ่อแม่ตายายสอนแต่อย่างเงี้ยวันเด็กๆมันเลยไม่มาวัดเลยรอแก่ก่อน ก็ แต่ก่อนก็สอนกันอย่างนี้ มาเจอชาวโศกเท่านั้นถึงบอกว่าโอ้โหเกิดปั๊บมาเกิดในชาวโศกเลยได้ยิ่งดีใช่ไหมอย่างนั้นไหมล่ะโยมสุวรรณ <laughs> อยากจะมาเกิดในหมู่กลุ่มเลยจะได้รู้สาระรู้ความจริงที่ไม่ถูกบิดเบี้ยวผิดเพี้ยนเป็นมิจฉาทิฏฐิไปหลงเพลิดเพลินไปกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องอ่ะ ใครๆก็พวกเราก็อยากจะอย่างนี้ทั้งนั้นแหละ แต่โดยวิบากของเราทำอ่ะมันก็จะดึงเราไปอย่างนั้นมัน แต่พออายุมากแล้วเนี่ยมันรู้สาระรู้ความจริงที่มันจะเป็นจริงแล้วเนี่ย ทำไมคนรุ่นใหม่ไม่เชื่อ หาว่าเป็นสลิ่ม ประสบการณ์มากใช้ชีวิตมามากรู้ อะไรน่าจะถูกต้องมากกว่าแต่กลับดูถูกอีก มันแปลกมากเลยนะความทิฏฐิความเห็นแบบนี้นะ ซึ่ง ก็อยากจะเตือนสติพวกเรา ระวังนะถ้าไม่ลดกิเลส มันจะเป็นเหมือนแบบนั้นแหละจะดูถูกดูหมิ่นบรรพชน คนที่อายุมากกว่าเราอาบน้ำร้อนมาก่อนเราเนี่ย นะ มันน่ากลัวมากถ้าเราไปดูถูกดูหมิ่น เหยียดหยามใช้วจีกรรมที่ ไม่ค่อยดี มันน่ากลัววิบากกรรมมากนะเหมือนอยากจะเตือนสติพวกเรา ฟังเถอะฟังเถอะ ถึงเราจะเห็นต่าง เพราะเรายังไม่มีประสบการณ์มากพอเราเลยเห็นต่าง นะสิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่สอนเนี่ยเขาก็สอนด้วยความปรารถนาดีบอกด้วยความปรารถนาดีแต่ถ้าเราไปเกิดความรู้สึกไม่ดีเนี่ยโอ้โห วิบากหนักยิ่ง ไปเกิดความรู้สึกกับพ่อกับแม่ ยิ่งน่ากลัวเนาะพ่อแม่ จิตที่บริสุทธิ์ที่อยากจะช่วยเหลืออยากจะให้เนี่ย คือจิตของพระอรหันต์ใช่ไหมข้างนอกเขาพวกเราก็ถือว่าพ่อแม่เนี่ย ให้เราแบบจิตบริสุทธิ์เหมือนเป็นพระอรหันต์ในบ้านใช่ไหมพ่อแม่ไม่หวังสิ่งตอบแทนจากเราอ่ะแต่เราเกิดจิตไม่ดีเนี่ย วิบากเป็นไงวิบากหนักไหม วิบากหนักเพราะฉะนั้น รีบกลับตัวกลับใจเลย ขอโทษได้ต้องรีบขอโทษกราบขอโทษแล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรมใหม่ นะเขาไม่มีเจตนาร้ายเขาเจตนาดีต่อเราทั้งนั้นเลยเขาไม่ได้คิดจะทำร้ายเราเลย นะ ในฐานะที่เขาอาบน้ำร้อนมาก่อนเราเนี่ยนะมันตาห่วงเนี่ยทำเป็นตัวอย่างดูสิพวกเราประทับใจยังทำต่อต่อกันมาเนี่ย นะระลึกถึงความดีความงามเนี่ย ว่าไงเสียสละได้เท่าตาหรือยัง นะอย่าให้อายตานะเห็นไหม ที่ ตั้งร้านมังสวิรัติเพื่อเผยแพร่ การไม่กินเนื้อสัตว์ หลายๆคนน่ะ ได้มาเห็นได้มาได้ยินน่ะ เพราะร้านมังสวิรัติใช่ไหม นะตานะบริจาคที่ให้แล้วก็ช่วยกันสร้าง ทั้งให้ที่นาทั้งให้ มันต้องปลูกพืชปลูกผักนะ เห็นไหมสิ่งที่ตาพาทำมาเนี่ยทำไงอ่ะเราจะทำต่อทำให้มากยิ่งกว่า เพราะขบวนการกลุ่มของเรามันก็ใหญ่กว่าแต่ก่อนแล้วอ่ะ มันควรจะทำได้มากกว่าใช่ไหมอ่ะ งั้น การระลึกถึงคุณตาห่วงเนี่ยแต่มาว่า ก็คือบรรพชนที่ควรจะเอาเป็นแบบอย่าง แล้ว คุณตาเนี่ยตายไปแล้วเนี่ย บูชาสอนน่ะ ต้องทำตอนเป็นๆน่ะเพราะ คนไหนเป็นๆอยู่ยายเมืองเป็นๆอยู่อ้าวยายน้ำบัวยายไหนบ้างพ่อแม่ของเราอยู่บ้านก็ตามเป็นๆอยู่เนี่ย รีบทำให้ท่านเห็นว่า เรากตัญญูอ่ะ นี่ตาห่วง ตายไปแล้วนะเรายังระลึกถึงเรายังมาทำต่อเลยแล้วคนเป็นๆถ้าเขาได้เห็นว่าเราทำดีด้วยเนี่ย พ่อแม่ก็ตามใครๆญาติธรรมก็ตามที่รับรู้ร่วมกันเนี่ย มันจะมีผลต่อวิญญาณคนขนาดไหน ทำไมต้องทำตอนตายตอนตายเราก็ทำตอนเป็นเราก็ต้องยิ่งทำให้มาก ใช่ไหม มันถึงจะเกิดอานิสงส์สูงสุดเหมือนฝากเป็นข้อคิดให้กับพวกเราทุกๆคนทำตอนเป็นๆอย่าไปทำตอนตาย ผิดพลาดอะไรขอโทษตอนเป็นๆให้เขารับรู้ด้วย อันนี้คือสุดยอดเราได้ลดมานะอัตตาเราได้เพิ่มภูมิของเราให้เจริญยิ่งขึ้น เพราะผู้เฒ่าผู้แก่ไม่มีปรารถนาร้ายกับ คนรุ่นหลัง มีแต่ปรารถนาดี วิญญาณที่บริสุทธิ์ที่เป็นพระอรหันต์วิญญาณที่เป็นโพธิสัตว์ ยิ่งฟังพ่อท่านยิ่งโอ้โหโพธิสัตว์ทำไมเยอะจังเลยเนาะ โอ้เมื่อวานนี้ก็ได้เห็นโพธิสัตว์อีกใช่ไหมใครฟังเมื่อวานเนี่ย <laughs> นี่โพธิสัตว์นั่งอยู่เยอะแยะเลยนะเนี่ยนะ ให้รู้ตัวนะ อย่าไปเพ่งโทษเพ่งร้าย โพธิสัตว์กันทั้งนั้นแหละที่มานะสาธุทุกคน
ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส กราบเคารพพ่อครู สมณโพธิลักษณ์ที่เคารพอย่างสูง ขอกราบบันเตและอาวุโสครับ <coughs> ญาติธรรมญาติธรรมทุกท่าน แล้วก็ลูกหลานตาห่วงมาหรือเปล่ามันเนาะวันนี้มีไหม มีมาลูกหลานมาไหม ไม่รู้นะ อาจจะมาก็ได้อาจจะไม่ได้มาแต่ฟังรายการอยู่ที่บ้านก็ได้นะ แต่ขอให้รับรู้ว่า <coughs> อย่าตาห่วงศรีสุขวัฒน์นะเนาะ แม้จะจากไป11 ปีโดยประมาณเนาะถ้าจำไม่ผิดนะ คุณงามความดีที่ตาห่วงได้ฝากไว้อะ มันเป็นอนุสาวรีย์อยู่ในใจของชาวสีมาโซ จำได้ <coughs> แม้จากไป10 กว่าปี จำได้ก่อนที่ท่านจะตายเนาะ ท่านก็เป็นคนที่กระตือรือร้นเอาภาระ จะไปที่นาคำจะแกแสงจำได้เนาะ วันไหนไปนะแกรู้ล่วงหน้าแกก็จะแหมแต่ตี 4 ตี 5ก็ไม่รู้นะไปตัดหน่อกล้วยตัดหัวปี ตักกล้วยแล้วก็ขับรถ เล็กๆอะไรคล้ายๆมอเตอร์ไซค์พ่วงแล้วแต่ไม่ใช่หรอก เป็นเล็กๆรถกระบะเก่าๆ40 ปีแล้วขนมาไว้ที่ศาลานะ <coughs> ภาพจำ ที่ตาอายุ80 กว่านี่ เสียสละขนาดนั้น แม้จะผ่านไปตั้ง10 กว่าปีแล้วแต่ว่าเป็นภาพที่ประทับใจ ที่ทำเพื่อส่วนรวม ยิ่งตอนสมัยก่อนมีเด็กๆไปด้วยโอ้แกก็เอาภาระซื้อขนมซื้อนู่นซื้อนี่มาให้เด็กๆกิน แม้ผ่านไปนานแสนนานแต่ว่าเป็นภาพที่อาตมานึกถึงทีก็กราบได้ทุกทีนะกราบในใจโอ้นี่คือลักษณะจิตที่เป็นโพธิสัตว์ <coughs> เพราะท่านบอกว่าเนี่ยในชาวโศกเนี่ยมีโพธิสัตว์เยอะ พิหารเยอะเพราะมีแต่คนที่คิดจะมาให้ไง ไม่คิดจะมาเอาเปรียบเอารัดก็เอาประโยชน์จากวัดเหมือนที่อื่นๆเขาเนาะ ที่เราก็มาเสียสละ ใครมีแรงงานก็มาเสียสละแรงงาน ใครมีเงินก็เสียสละเงินทอง ใครมีเวลาเสียสละเวลาเนี่ยเราก็ในอโศกนะทุกแห่งนะ มันจะมีคนประเภทนี้ เยอะ เยอะ เนี่ยคือลักษณะโพธิสัตว์ที่พ่อท่านประกาศหลายๆคนเป็นโพธิสัตว์ จิตที่โพธิสัตว์คือทำเพื่อคนอื่น เพราะท่านบอกว่าลักษณะจิตโพธิสัตว์คือไม่มีตัวตน ทำแล้วให้ทำแล้วให้ทำแล้วไม่พี่ไม่ได้คิดถึงตัวเองเลยคิดจะให้คนอื่นเขาให้สังคมอย่างตาห่วงทำเพื่อสังคม ท่านเพื่อสังคมเพื่อลูกหลานชาวโศกเนี่ยยังจำได้ตาห่วงเคยคุยเล่าทำไมแต่มาเคยถามว่าตาห่วงทำไมถึงมีจิตใจแบบนี้ ท่านมันเป็นนิสัยของผม เพราะถูกพ่อปลูกฝังมาสมัยก่อนเนาะปลูกฝังมาเนี่ยสมัยก่อนพ่อของตาห่วงเนี่ย สมัยก่อนจะไม่มีถนนหนทางแบบนี้นะโยม มีแต่ถนนอะไรเป็นทางเดินน่ะถนนทางเดินรถ ไม่มีถนนจะวิ่งเท่าไหร่ละน้อย ส่วนเป็นทางไม่ได้ทางเกวียนทางเดิน พ่อของตาห่วงก็จะสอนตาห่วงว่า แล้วไม่ได้สอนเดียวทำเป็นตัวอย่างด้วย สร้างเถียงนา เถียงนาสมัยนี้หายากนะเถียงนาเนาะ ทั้งเถียงนา <coughs> เนี่ยที่พอหลบฝนได้ ทั้งเถียงนาที่พอจะนอนกลางวันได้ต่างๆนะมีหลังคามีแล้วก็มีตุ่มน้ำ มีตุ่มน้ำ แล้วก็มีข้าวสาร ใส่หม้อใส่ภาชนะไว้ มีเกลือมีซีอิ๊วมีน้ำปลามีปลาเค็มเนี่ยปลาเค็มห้อยไว้ เก็บไว้ทำไมอ่ะ เผื่อคนเดินทางผ่านไปผ่านมา จรไปจรมาสมัยก่อนคนเดินทางไกลอ่ะ ห่วงคนที่เดินทางจะอด จะหิวจะไม่มีน้ำกินไม่มีข้าวกิน เตรียมฟืนเตรียมข้าวเตรียมปลาเค็มว่าทำปลาเค็มเนาะ เก็บไว้อย่างดีใครผ่านไปผ่านมาก็สามารถกินได้โอ้โห จิตแบบนี้เป็นจิตอะไรโยม เพราะเราเคยมีจิตแบบนี้บ้างไหมคิดถึงคนอื่นน่ะมีไหม เนี่ยคนไทยโบราณก็มีนะหน้าบ้านจะมีตุ่มน้ำเดี๋ยวนี้มีไหม ไม่มี แต่คือวัฒนธรรมของชาวไทยเราเนี่ยเป็นลักษณะที่ให้ไง เป็นจิตที่เป็นโลกุตระที่ไม่คิดถึงไม่คิดแค่ตัวเองนะคิดถึงคนอื่นๆ ที่พ้นจากญาติตัวเองด้วยนะ คนผ่านไปผ่านมาคนเดินทางอ่ะ ทางไกลอ่ะแต่ว่าเป็นจิตที่มันวิเศษมากนะ ถ้าใครมีจิตแบบนี้แต่ว่าเป็นจิตที่ หายากเป็นจิตที่มีคุณค่านะ ที่มีคุณค่ามากเหมือนกัน ในนี้พูดถึงตาห่วงนะคุณธรรมเหล่านี้เขาก็สืบทอดจากพ่อมาตาห่วง นี่มาลูกเนี่ยแต่ว่ามันก็เป็นธรรมทายาโทเป็นทายาทนะทายาทของกรรมนะ ที่เราดีๆทั่วเนี่ยโยมตรวจตัวเอง ชาวบวาสีมาสู่ตัวเองเราก็มีส่วนดีที่พ่อแม่บรรพชนปลูกฝังไว้ใช่ไหม ถ้าเราไม่มีคุณงามความดีไม่มีจิตให้จิตเสียสละโยมมาอยู่ มาวัดไม่ได้หรอก แม้บางคนจะมีภาระ เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเนี่ยเลี้ยงครอบครัวทำหากินลำบากแสนลำบากแต่เราก็เจียดเวลาวันเสาร์ก็มาบางคนก็เหนื่อยงานก็ที่งานส่วนตัวก็เยอะ แต่ก็มาวันเสาร์ แล้วเราเป็นวัฒนธรรมที่ดีงามนะที่ดีงามที่เราจะได้มาปลูกฝังตัวเองมาฟังสิ่งดีๆ สิ่งดีๆที่จะ พาเราพ้นทุกข์ คนที่ไม่ฟังเทศฟังธรรมก็จะทุกข์อย่างเดียวเนาะเพราะมองแก่มุมเดียว เพราะธรรมดาคนที่ไม่ฟังเทศฟังธรรมก็จะมีแต่ผลประโยชน์ตัวเองใช่ไหม คิดถึงแต่ตัวเองคิดถึงครอบครัวตัวเองคิดถึงลูกหลานตัวเองคิดแต่บำเรอกิเลสตัวเองอะ ยิ่งอยู่บ้านจะบำเรอกิเลสได้มากเลยนะ บำเรอกิเลสได้มากแล้วจะกินตามใจอะไรตามใจแต่ตรวจสอบจิตวิญญาณตัวเองแต่ที่เราอยู่บ้านได้ตามใจตัวเองนอนตามสบายกินตามสบายอยากกินแล้วก็เปิดตู้เย็นกิน มันสบายจริงหรือ ตรวจดูตัวเองนะ กับที่เรามาอยู่วัดมาทำงานให้วัดมาตัดหญ้าให้วัด มาช่วยงานวัดช่วยกวาดถูศาลาช่วยล้างภาชนะ โยมตรวจดูตัวเอง ว่าอันไหนเป็นสุขกว่ากัน สุข ที่เราตามใจตัวเองกับสุขที่เราคิดช่วยคนอื่นนะ อันไหนมีคุณค่ากว่ากันโยมตรวจดูตัวเองนะเนี่ยเรามาสังเกตโอ้ เราเกิดมาชาตินี้โชคดีจริงๆนะ ที่มาเจอพระโพธิสัตว์มาชี้สัจธรรมว่า จิตที่เราไม่เห็นแก่ตัว จิตที่เราคิดแต่จะให้อ่ะ เป็นจิตที่วิเศษที่สุดเป็นยิ่งกว่าทรัพย์สินเงินทองมากมายนะ ไม่ได้กี่ล้านกี่แสนล้านกี่หมื่นล้านแต่ว่าสู้จิตตัวนี้ไม่ได้ จริงๆตอนนี้เราโยมอาจจะไม่รู้หรอก แต่ถ้าวันใดโยมป่วย นอนโทรมอยู่โรงพยาบาลนอนป่วยอยู่ที่บ้านโยมไปเห็นว่าโอ้เราไม่ถึงมันทุกข์ ไอ้ที่เรายึดไว้เนี่ยมัน ยึดไว้ยึดบ้านยึดหลานยึดเงินทองยึดที่ดินยึดอะไรก็แล้วแต่ไอ้ตัวสมบัติวัตถุต่างๆมันไม่พาเราพ้นทุกข์จริงๆนะโยม วัตถุต่างๆที่เรายึดไว้เนี่ยมันไม่พาเราพ้นทุกข์ แต่ สิ่งที่ทำเราพ้นทุกข์คือ คุณงามความดีที่เราได้สร้างไว้กับโลก ได้ฝากไว้กับคนอื่นฝากไว้กับ คนอื่นๆน่ะไม่ได้ฝากไว้เพื่อลูกหลานเฉพาะตัวเองอย่างเดียว ฝากไว้กับคนอื่นให้กับโลกให้กับสังคมให้กับมนุษยชาติเนี่ยเป็นจิตที่วิเศษที่สุดเนาะ ฉะนั้นพวกเราแต่ละคนต้องตรวจสอบตัวเองอย่าประมาทในชีวิต <coughs> อย่าคิดว่าเรายังแข็งแรงอยู่เรายังไม่แก่นะเรายัง มีฐานะดีเรายังสุขภาพดีอย่าประมาทเป็นอันขาด คนที่ประมาทเนี่ยมันจะเสียใจตอนที่เราเจ็บป่วยแล้วโอ้ทำไมตอนที่เราดีๆทำไมเราไม่ทำรอจนป่วยแล้วอย่าไปทำเราทำไม่ได้รอแก่แล้วก็ไม่ได้ละ อยู่บ้านเอาแต่สุขสบายแต่อ่านใจตัวเองมันสุขจริงหรือนะ ฉะนั้นคนที่มีจิตโพธิสัตว์คนที่จะสุขอย่างแท้จริง เขาเรียกวูปสมสุขนะสุขที่ไม่ต้องการอะไรมาแลกเปลี่ยนสุขที่คิดจะให้คิดจะเสียสละ เพราะท่านบอกลักษณะโพธิสัตว์คือ ไม่มีตัวตน <coughs> สองต้องซื่อสัตย์สุจริตเนี่ยตัวนี้สำคัญที่สุดคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตตัวนั้นเป็นทรัพย์แท้นะ วันก่อนฟังนายกชวนหลีกภัยเป็นสสมาตั้งแต่ปี12 50 กว่าปีนะท่านภาคภูมิใจตัวเองเป็นสสมาไม่เคยซื้อเสียงนะ มันเป็นทรัพย์ มันเป็นทรัพย์แท้เนี่ยยังไงก็ไม่โกงยังไงก็ไม่โกง นี่คือทรัพย์แท้ของชีวิตเนี่ยเพราะท่านว่า นายชวนหลีกภัยก็เป็นพระโพธิสัตว์นะเมื่อก่อนไม่ชัดนะที่พอท่านเทศน์ทุกวันนี้ชัดเจนมากเลยนะ แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือทำเพื่อคนอื่นโลกานุกัมปายะ อย่างพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็เป็นคนที่เสียสละนะ ไม่มีใครใน ยุคไหนๆก็ที่ผ่านมานายกไม่คนไหนถูกด่าเท่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแต่ท่านยอมเสียสละยอมนิ่งเชื่อฟังรัฐธรรมนูญของศาลศาลให้หยุดก็หยุดเนี่ยเป็นคนไม่ดื้อไงเนี่ยลักษณะจิตโพธิสัตว์คือไม่ได้ทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อประชาชนเห็นประชาชนกำลังเข่นฆ่ากันทนไม่ไหวต้องมาปฏิวัตินะแล้วก็ไม่ใช้อำนาจตัวเองนะใช้ฟังเสียงประชาชน สุดยอดที่สุดนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือมีสมรรถนะ มีจิตที่ ทำงานเพื่อคนอื่นนั่นแหละนะมีความรู้ความสามารถไม่เห็นแก่ตัวนั่นแหละนี่คือลักษณะจิตโพธิสัตว์ ฉะนั้นว่าเราแต่ละคนแต่ละคนลองตรวจดูไหมเรามีไหม เราไม่มีตัวตนไหมเรายังทำอะไรก็ยึดตัวเองหรือเปล่า เราซื่อสัตย์สุจริตไหมศีลแต่ละข้อแต่ละข้อเราสะอาดบริสุทธิ์ไหม ถ้าเราซื่อสัตย์มีศีลแต่ละข้อสะอาดบริสุทธิ์เราก็จะภาคภูมิใจแม้ไม่มีใครรู้นะแต่อย่างน้อยเรารู้เข้าใจไหม เรารู้นะแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นทำเพื่อคนอื่นแล้วก็มีความรู้ความสามารถทำตามกำลัง นี่คือลักษณะของพระโพธิสัตว์ ความรู้สึกว่าตาห่วง ศรีสุขวัฒน์ก็เป็นโพธิสัตว์ในความเข้าใจตามมานะ ก็ขออนุโมทนาญาติโยมที่มาฟังเทศน์ฟังธรรมวันนี้นะเจริญธรรม